ค่ะหนูชื่อเด็กหญิงพยายามสาเขตการเลขที่ 22 ค่ะ วันนี้หนูจะมารีวิวคอเทสค่ะ ส่วนผสมมีดังนี้ค่ะ สมุนไพรและฟลูออไรด์ค่ะ ฟลูออไรด์ช่วยทำให้เราฟันขาวค่ะ สโลแกนมีดังนี้ค่ะ คอเกตแปรงปุ๊บ ขาวปั๊บ ตื่นมาลมหายใจหอมสดชื่นค่ะ วันนี้หนูก็จะมาแปรงให้ดูกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ไปดูกันนะคะ พิเศษค่ะ ซื้อ 2 แถม 1 ค่ะ ถ้าใครติดต่อสนใจก็ติดต่อทางนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ